สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมขายพิซซ่ากันนะ ซึ่งตอนนี้เราเป็นคนนำพิซซ่าใส่กล่อง แล้วจะให้คนส่งพิซซ่าไปส่งนะ แต่ตอนนี้พิซซ่าเยอะมากต้องรีบแล้ว เขามีให้หั่นพิซซ่าด้วยนะ พิซซ่ามาแล้ว ตอนนี้ก็คือ เราเตรียมกล่องไว้ก่อนเลย ตอนนี้นะคะก็คือพิซซ่ายังไม่ได้เลยนะ นี่ไงพิซซ่ามาแล้ว มาสองถาดเลย ใส่เข้าไปก่อน มาอีกแล้วถาดที่สาม เอาถาดที่สามใส่เข้าไป เราเตรียมไว้อีกแล้ว รอก่อนละกัน ตอนนี้เรารออยู่ เมื่อไหร่จะมา โห รอบนี้มาสองถาดแถมยังเหมือนกันอีก แต่เราเตรียมไว้แค่หนึ่งถาดเองอะโอเค ใส่เข้าไปก่อนถาดแรก โอเค ต่อไปถาดที่สอง มาอีกแล้ว โอเคถาดที่สาม เตรียมไว้ก่อนเลยละกัน ตอนนี้นะคะเหลือกล่องแค่57กล่องเอง คือเหลือน้อยอยู่เหมือนกันนะ57กล่องนี่ไม่รู้จะเอาได้เพิ่มอีกไหมอะ ออกมาเร็ว ตอนนี้เราเตรียมกล่องไว้จนกล่องมันจะ ยุ่ยไหมเนี่ยอ้าวมีน้ำโซดาด้วยเหรอ ใส่น้ำโซดาเข้าไป ตอนนี้ออเดอร์พิซซ่ารัวเลยนะ ตอนนี้ยังไม่มีใครไปรับออเดอร์เลย มีสิมีญาติเราไปรับ เฮ้ยเงินเดือนออก150 บาท โอ้ my gosh เงินเดือนออก150 บาท โอ้เพื่อนแกล้งทำไมเนี่ย แกล้งทำไม ทำไมต้องแกล้งอ่ะ รอพิซซ่าอยู่ เมื่อไหร่พิซซ่าจะมาหนอ รอพิซซ่านานแล้วเนี่ย มาเถอะพิซซ่า เราเตรียมนี่ที่ตัดนี่ โอ้พิซซ่าหน้าแฮม เดี๋ยวเราตอนนี้ก็คือเราทำอยู่คนเดียวไม่มีผู้ช่วยเลย เอ้าเรามีผู้ช่วยแล้ว เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนหน้าที่เป็นคนรับออเดอร์ก่อน เพราะว่าตอนนี้ไม่มีคนรับออเดอร์เลย ลูกค้าน่าจะบานเลย ถามลูกค้าคนแรกก่อนว่าเอาอะไร โอ้ ลูกค้าคนแรกเอาน้ำโซดา ลูกค้าคนที่สองเอาอะไร ลูกค้าที่สองคุยกับคนลูกค้าที่สองก่อน ลูกค้าคนที่สอง เราลูกค้า โอ้พิซซ่า โอ้ทำไมลูกค้าบนรถหน้าโหดจัง เดี๋ยวถามลูกค้าก่อนว่าเอาอะไร เขาเอาอะไรอ่ะ เอาเร็วเร็วเร็วเฮ้ยเนี่ยอันเดียวกับคนที่สองเลยอ่ะ ตอนนี้ โอ้ออเดอร์เยอะมากเลยตอนนี้รอเพื่อนอยู่เดี๋ยวเราคุยกับลูกค้าก่อนนะว่า ลูกค้าเอาอะไร รอเพื่อนอยู่นะเราก็ต้องทำไป โอ้คนนี้เอาเปปเปอโรนี่อันทำไมมีแต่คนเอาเปปเปอโรนี่อ่ะ เราจะคุยกับเบคอนคนนี้ โอ้เบคอนคนนี้เอาหน้าแฮม โอ้มีลูกค้าในรถอีกแล้วเหนื่อยอ่ะ ตอนนี้ก็คือทำงานอยู่คนเดียวอย่างเหน็ดเหนื่อยมันเหมือนแคชเชียร์มันไม่สนุกอ่ะ อ้าวเขาเอาน้ำโซดาโอเค อยากรู้อะว่าถ้าเราเลือกผิดจะเกิดอะไรขึ้นเพราะเราไม่ได้เล่นแบบนี้มานานมากเลยนะ เร็วค่ะ คุณลูกค้า โอ้เปปเปอโรนี่อีกแล้วทำไมมีแต่คนเอาอันนั้นน่ะ ต่อไป โอ้คุณลูกค้าเอาอะไรดีคะโอ้น้ำโซดาอีกแล้วทำไมมีแต่คนเอาน้ำโซดากับพิซซ่าหน้าเปปเปอโรนี่อ่ะ รอคนมารับออเดอร์อยู่นะทุกคนอ้าวมีลูกค้าในรถคันแดง เราจะคุยผ่านแบบปิดหน้าต่างไปเลยนะ อ้าวอันนี้พิซซ่าหน้าใส่ชีสอย่างเดียว โอ้วันนี้แต่งตัวเหมือนท่านประธานบริษัทเลย เราจะคุยกับท่านประธานบริษัทแบบดีๆนะ เราจะถามเขาชอบกินพิซซ่า โอ้อีกแล้วเหรอ มา เฮ้ยมีคนมารับออเดอร์เยอะมาก เราเอาพิซซ่าไปใส่กล่องก่อน ไปดูกันดีกว่า โอ้พิซซ่าต่อแถวเยอะมากเลย พิซซ่าน่าจะรอนานนะเนี่ย เราก็ต้องทำให้คนเดียวก่อน อ้าวมีคนช่วยอีกแล้ว พิซซ่าเยอะมากเลย ก็มีเบคอนมาช่วย ตอนนี้คือเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ โอ้เบคอนยาฉันจะทำฉันต้องการเงิน เบคอนฉันต้องการเงิน เบคอน ฉันต้องการเงิน เอามาทับหัวฉันอีก เอา เอาไปกดมั่วอีก เรารอออเดอร์พิซซ่านี่พิซซ่ามาแล้วแกแกล้งเหรอฮะแทนที่จะทำงาน โห เดี๋ยวกลับไปทำงานต่อก่อนเพราะว่าทำคนเดียวนี่แหละดีแล้ว โอ้พิซซ่ามา2ถาด ถาดที่1เอาไปก่อน ถาดที่2เอาไปก่อน พิซซ่าถาดที่3โอ้น้ำโซดามาอีกแล้ว2กระป๋องเลย โอเคพิซซ่าถาดที่เท่าไหร่แล้วอะลืม อ้าวมาอีกบริการโซดาก็คือเยอะมากโอ้โหมาไม่เคยหยุด มาอีกมาอีกมาอีกอ้าวทำโดนอีก โอเคเราเต็มกล่องแล้วอ้าวโซดามาอีกทำไมมาเยอะทำไมโซดามาเยอะอะ รอพิซซ่าอยู่เนี่ยเต็มกล่องไว้อยู่เนี่ย ตอนนี้คือเรารอแต่พิซซ่าอย่างเดียวเลยนะเอาเพื่อนไม่ได้มาช่วยใช่ไหม ไม่มาช่วยก็ดีแล้ว รออยู่โอ้พิซซ่ามาแล้วเอ้ยเพื่อนไม่ต้องช่วยหรอกฉันทำเองได้นะเห็นไหม โอเคเปิดถาดไว้เลย แล้วก็รอ อ้าวทำไมพิซซ่าสีเหลืองนีออนอะ งงนะเขาอบยังไงให้ได้สีเหลืองนีออนก่อนแล้วมันผ่านด้วยนะ รอพิซซ่าอยู่พิซซ่าจงมาพิซซ่าจงมา พิซซ่ามาเถอะ อยากเสิร์ฟพิซซ่าแล้วปั่นเดลิเวอรี่นี่รอจนหลับแล้วเนี่ย เดลิเวอรี่คงบอก อ้าวพิซซ่าไม่มาแต่โซดามา แต่ก็ดีนะมีโซดาอยู่อะ ผ่าน เฮ้ป่านนี้เดลิเวอรี่เอาโซดาอีกเดลิเวอรี่คง แล้ว โอ้โหกว่าพิซซ่าจะมา ตอนนี้คือคนทำทำนานมากเลยนะแบบเนี่ยคนทำก็เยอะอะแล้วทำไมทำนานอะคือแบบโอ้โห พวกเดลิเวอรี่พวก ใส่เอาพิซซ่าใส่กล่องนี่เขาน่าจะหลับปุ๋ยแล้วแหละ เดลิเวอรี่ไม่น่าทำงานแล้วแหละป่านเนี้ย มาเหอะพิซซ่ามาเหอะ เราว่านะพวกที่ทำพิซซ่าต้องทำให้มันเร็วกว่านี้นี่ไงพิซซ่าพิซซ่ามาแล้วโอ้โหมาอีกแล้ว หรือว่ามาถาดเดียว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาพิซซ่าใส่เข้าไปกว่าจะได้เมนูมาใส่พิซซ่าเข้าไป ช่างถาดรอไว้ก่อนเลยจะได้ไม่เสียเวลานะ มาเร็วพิซซ่าจงมาเร็ว หรือว่าคนทำเขาแกล้งกันมาเลยนาน สงสัยเป็นเพราะคนทำอะแกล้งกันแน่เลย อ้าวโซดามาอีกแล้ว เราก็คือรอพิซซ่าอยู่อย่างเดียวเลยนะ เพราะเอาจริงๆอะโซดามันแค่เสิร์ฟไปอย่างเดียวมันก็จบแล้วเปรียบแต่ว่าพิซซ่า มันต้องทำใช่ไหม จบ พิซซ่าเอาโซดามาอีก ทำไมหรือว่าพวกสามคนนั้นที่ทำ อย่าบอกนะว่าตีกันในห้องครัว โอ้ยอย่าทำแบบนั้นนะอย่าตีกันในห้องครัวก็พอ ไม่มีคนช่วยแหละตอนเนี้ย อ้าวทำไมแสงมันเป็นอย่างเงี้ย อ้าวมีคนช่วยเหรอเนี่ย โอเค ดีมากเลยมีคนช่วยแล้วแล้วอ้าวคนช่วยหายอีกอ้าวคนช่วยหายไปไหนอ่ะคนนี้ไม่ใช่นะทุกคนคนละคนกันนะ เอ๊ะทำไมคนส่งพิซซ่าเยอะจัง มันสนุกเหรอหรือว่าไงอะ เพราะว่ามันไม่ค่อยสนุกนะโอเค เราก็คือ รอแต่ทำไม Delivery เยอะแล้วอ่ะหรือว่าตีกันในห้องครัวเลยมีคนออกไปหนึ่งคน เราว่า หรือว่าเดลิหรือว่าชอบเล่นนะเนี่ยอยากเจอบ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ย โอ้พิซซ่ารัวเลย อันนี้ก็คือยังไม่รัวนะทุกคนเราแค่บอกไปก่อนว่ามันรัวแน่ๆเพราะว่า มันขนาดนี้แล้วอะเรากำลังรอนะมะนาวโซดาแล้วก็พิซซ่าอยู่นะคะเพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครเป็นแคชเชียร์เลยอะ เราเดลิเวอรี่ทำไมมีแค่คนเดียวเองอะ ไม่คนเริ่มออกไปเยอะแล้วอะเราว่ามัน เริ่มแปลกแล้วนะเพราะว่า คนไม่น่าออกเยอะขนาดนี้นะเพราะว่าปกติ คนก็ไม่น่าออกเยอะขนาดนี้นะการรอพิซซ่าอันนานแสนนานเฮ้ยอะไรอ่ะมี neon time ด้วยเหรอพิซซ่ายังไงให้นานขนาดนี้โอ้ยกว่าจะมาพิซซ่าออกเยอะมากห้องครัวเขาทำยังไงให้เร็วก่อนเถอะเมื่อกี้ยังช้าอยู่เลยโหโห โหอย่าเยอะอย่าเยอะไหมคะเหนื่อย เอาแล้วที่เราบอกว่าง่วงนี่ได้ประโยชน์ไหม เดินไปแค่เสี้ยววิก็มาแล้วเดินเอ้าอะไรอ่ะเขาให้โหวตเตะออกเหรอโอ้โหคนส่งพิซซ่าเขาคงเหนื่อยแล้วแหละพิซซ่าเยอะขนาดนี้ จะให้ไม่เหนื่อยได้ยังไงล่ะตอนนี้ก็คือโอ้โหรอก่อนเถอะรอพิซซ่าก่อนโอเคไปละ โอ้ยังไม่ที่ไปแล้วหมายถึงพิซซ่าไปนะไม่ใช่เราจะไปนะโอเคเพื่อคนดูจะได้เข้าใจเอามะนาวโซดามาอีกแล้ว เราพิซซ่าเอาทำโอ้ทานเหรอนะมากเอาคนส่งพิซซ่าเข้ามาทำไมก่อน เอาเป็นว่าคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ